โอเคค่ะพี่น้องนี้นะยายเอาผักบุ้งมาให้ ยายเอาผักบุ้งมาให้2 กำใช่ไหมนี่ออกรากแล้วด้วย นะมีผักบุ้งอยู่2 กำนะคะแต่เสียดายยอดมันนะอันนี้แตมก็จะ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะก็จะเลี้ยงเขาต่อในอ่างเนี้ยนะแต่ว่ายอดเสียดายเดี๋ยวไปตำแกงส้มกันโอเคเอาไปทำแกงส้มกันค่ะ ส่วนอันนี้ก็ยังเป็นอันนี้ก็ทานได้นะอันนี้เอาไปทำแกงส้มได้เอาไปใส่มาม่าต้มได้นะอันนี้ก็คือเป็นผักบุ้งจีนที่แตมเลี้ยงในกระถางเนาะ ในถังน้ำ โอเคแต่แกงส้มวันนี้ แค่นี้น่าจะพอ กำลังพิจารณาว่าต้องเอาผักบุ้งจีนไปด้วยป่ะแค่นี้ก็น่าจะพอนะ โอเคไปพี่น้องเตรียมตัวต้มกันเลย เดี๋ยวไปล้างตัดทำความสะอาดกันก่อนแป๊บหนึ่ง สวัสดีจ้าพี่ๆน้องๆวันนี้เรามาทำ แกงส้มปลากระป๋องนะคะใส่ผักบุ้งกันนะเป็นผักบุ้งบ้านสวยๆนะอย่างนี้นะโอเค อยากให้มาดีงามมากนะโอเค ไปทำกันเลยจ้า อร่อยอร่อยแซ่บๆต้านหวัดกันจ้า อย่าลืมนะก่อนดูนะคะกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจกับเชตามแล้วก็แอดมินบ้านสวนระดาเทพด้วยนะ ในส่วนของผักบุ้งนะคะก็ล้างตัดทำความสะอาดเรียบร้อยค่ะพร้อมต้มยำแล้วจ้า ส่วนอันนี้นะคะ อันนี้ก็คือที่เป็นรากเนาะ อันนี้เรามาแช่นะพี่น้อง แช่ไว้นะเผื่อมันต่อยอดออกมาให้เราได้กินอีกนะ นี่แล้วก็จะมีรากนี้เนาะ นี่ฝากไว้ตรงนี้ส่วนน้ำต้องใส่ปลาด้วยนะพี่น้องเพราะว่าช่วงนี้มันก็จะเป็นมันก็ตลอดนั่นแหละจะเป็นที่วางไข่ของยุงเนาะก็ทุกๆที่ที่ตำใส่ ใบเตยใส่ ที่มันเป็นอ่างน้ำเนี่ยต้องใส่ปลาไว้ด้วยนะ โอเคอันนี้ก็ฝากไว้ตรงนี้ พี่น้องน้ำต้มยำนะอันนี้พี่น้องใส่ตามอัธยาศัยนะ ใส่พริกใส่ หนูเอาหอมที่หนูหั่นเมื่อกี้ที่บุบๆเอาไว้ หนูยกให้แม่เดี๋ยวแม่ตักเอง ใส่หอมหน่อยนึง นิดนึงค่ะ โอ้เตรียมน้ำเหรอ อันนี้หั่นไว้คือจะยำปลากระป๋องด้วยพี่น้องแบ่งมาใส่นี่นิดนึงก็เครื่องโอเคค่ะ เครื่องต้มยำของเราทั้งหมดนั่นแหละพี่น้องนะ หอมกระเทียมพริกอะไรก็ใส่ไปเลยนะตะไคร้ใบมะกรูดนะ ได้น้ำต้มยำแล้วโอเค เดี๋ยวเราก็จะใส่ปลากระป๋องใส่ผักบุ้งแค่นี้แหละก็กลายเป็นต้มยำปลากระป๋องผักบุ้งนะจ๊ะ โอเคค่ะพี่น้อง เดือดแล้วนะตักปลากระป๋องใส่ไปเลย อันนี้จะไม่เน้นปลากระป๋องเยอะนะพี่น้องเพราะว่าไม่มีใครกินนะ ตัวแตมเองก็จะเน้นซดน้ำกับกินกับผักบุ้งนะคะอันนี้คือเรื่องของการป้องกันหวัดด้วยแหละนะแซ่บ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 เมื่อกี้ช่วงนี้มะนาวถูกเนาะบ้านยายนี่มะนาวเต็มเลยบ้านสวนที่แตมเนี่ย มะนาวก็จะเป็นมะนาวที่มันยังใช้งานไม่ได้ดีมากเลยที่มันยังไม่ออกตอนนี้นะเดี๋ยวให้เขาถูกกันไปก่อนเดี๋ยวพอของเราออกแล้วค่อยแพงนะโอเค โอเคเดี๋ยวใส่ผักบุ้งกันต่อเลยโอเคค่ะพี่น้องรสชาติโอเคแล้วนะ เปรี้ยวหวานมันเค็มนะชอบแบบไหนใส่เลย ใช้ตามช่วงนี้ก็ออกแซ่บๆนี่แหละ โอเคใส่ผักบุ้งเลย แล้วพอผักบุ้งสุกๆนี่ก็พร้อมเสิร์ฟได้เลยนะคะ โอเค แกงส้ม แกงส้มปลากระป๋องผักบุ้ง แกงส้มผักบุ้งใส่ปลากระป๋อง โอเค เวลาที่เรา เนี่ยไอเนี่ยนะถ้าเกิดเราดมดมดมนะก็ทำให้เราจมูกโล่งได้นะ เดี๋ยวชิมรสชาติแป๊บนึง ลองชิมรสชาติแป๊บนึง รสชาติเป็นยังไง มาหมดนะเปรี้ยวหวานมันเค็มนะเจ๊แกมก็คือชอบเปรี้ยวหวานมันเค็มด้วยแต่จะชอบหวาน นะ หวานออกหวานนิดหนึ่ง โอเคค่ะพี่น้อง ในส่วนของ แกงส้มนะปลากระป๋องผักบุ้งเนี่ยในส่วนของผักบุ้งปลากระป๋องความนัวทุกอย่างเรียบร้อยพร้อมเสิร์ฟนะ แต่ว่าจะตามขออนุญาตนะอันนี้ก็คือเป็นความชอบส่วนบุคคลนะคะ ก็คือจะใส่ไข่ไป2ใบนะคะ ใส่ไข่ไป2ใบ ข้างๆนี้ จับตัวเป็นก้อนนะ บำรุงไข่กันหน่อยเมื่อกี้ลูกสาวต่อแล้วมันแตกนะ <laughs> ก็ไม่เป็นไรนะ โอเค เดี๋ยวเขาก็จะจับตัวเป็นก้อนๆเราก็จะได้ทานแกงส้มนะฮะ แกงส้มผักบุ้งนะฮะปลากระป๋องพร้อมกับไข่ด้วยนะ2ฟองโอเคค่ะไปก่อนแล้วนะพร้อมเสิร์ฟพร้อมเสิร์ฟตักข้าวตักข้าวเลยจ้า เชอแตม Channel ค่ะ ฝากกดไลค์นะ กดติดตามกด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับเชอแตมและก็แอดมินด้วยนะคะ บ้านสวนระดาเทพค่ะ